หวยรัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยนะ พยายามซื้อลอตเตอรี่นะครับ อีอี จะได้ช่วยสังคมด้วยเนาะ เด่นบนนะครับสำหรับสามตัวบนนะ พีเอ็มคิดได้อ๋อ มาดูกันว่ามันจะเข้ากี่รอบนะสูตรนี้เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เอง ท้ายบวกหกนะครับท้ายบวกหกนะ สองตัวท้ายบวกหกนะ อันนี้เก้าบวกเอ่อเก้าสี่แล้วก็ ศูนย์ขีดหกเนาะแล้วก็ศูนย์ขีดสอง ก็สี่ขีดศูนย์ สามขีดหก อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบวิ่งเนาะ เจ็ดขีดห้านะครับแล้วก็เจ็ดขีดหนึ่ง เนาะ งวดต่อไปก็จะเป็น งวดล่าสุดที่จะถึงนี้ก็จะเป็นนี่ นะ ที่จะถึงนะเดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันเข้าหรือเปล่า มีไหมเอ่ยมีสาม มีห้ามีหนึ่ง มีสี่ มีหก อ่ะอันนี้ไม่เข้า อันนี้มีศูนย์ มีหก แล้วก็ มีห้าเนาะ แล้วก็ มีเจ็ด หลุดรอบเดียวเอง รูปนี้ นะครับ เด่นห้าสามดูแลว่าห้าสามจะมาบน รางวัลสามตัวบนจะมาหนึ่งตัวสามกับห้า เนาะ ถ้างั้นพิมพ์เดี๋ยวขอใส่เป็น สามหนึ่ง สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งสามสองสามสาม แค่นี้ก็ถูกแล้วละ หน้าหนึ่ง สี่เก้า สี่ เด่นตั้งเก้าเก้าใส่กับ เก้าลบสองบวกสองลบหนึ่งบวกหนึ่งก็จะเป็น เจ็ด แปดเก้าศูนย์ หนึ่งเนาะ ได้สี่ศูนย์สี่กับศูนย์เท่ากับสี่ศูนย์เนาะ ถูกเนาะสี่ศูนย์สี่ศูนย์เนาะ อืม หกหนึ่งหกถ้าหกเอาหกเด่น แต่คือพิมพ์คิดออกมามันได้เป็นเด่นสองตัวถูกไหม เอาหกหกไง หกหกหกเออศูนย์ลบสองเป็นแปด แปด เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ มีไหมหกหนึ่งหกหนึ่งโอเค หกหนึ่งนะ นะครับเก็บไว้นะครับพยายามดูเนาะจะได้เออ เอาไว้ใช้เผื่อเวลาตอนที่พิมพ์ไม่ได้ลงคลิปนะครับเอาไว้ใช้เนาะจะได้โอเค ถูกอันนี้ถูกศูนย์สามเลย ไม่คิดอย่างนี้แล้วนะอันนี้เดี๋ยวเข้า สำหรับคนที่เข้ามาดูทีหลังนะครับเดี๋ยวไปดูทีหลังนะว่าพิมพ์คิดยังไงนะครับหรือดูหน้าช่องก็ได้วิธีการเจาะเนี่ยพิมพ์พิมพ์สอนไปแล้วล่ะ อันนี้สามหกหกเข้าตัวเดียว สามหก มันได้มันได้หกสองอ่ะแต่ว่าร้อยมันไป แต่มันไปอยู่ข้างหน้าไง หกสองมันไปอยู่หน้า พิมพ์คิดว่ามันไม่น่าจะเข้านะครับ เดี๋ยวจะมาดูอีกทีนึงว่าตัวไหนที่สามารถเอามาเจาะ จะได้เป็น สามตัวได้บ้างอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้เข้าหกตัวเดียวอันนี้พิมพ์ไม่เอาเนาะ ห้าเจ็ดเก้าห้าห้าเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้าเนาะ เท่ากับห้าเก้านะอันนี้ถูกไปเนาะ เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้านะครับ งงไหม อันนี้นะสมมุติว่า ไม่งงเนาะ สมมติว่ามันเป็นเด่นเจ็ดหนึ่งใช่ไหมครับเจ็ดขีดหนึ่งเนาะ แล้วก็เอาหนึ่งอ่ะ <coughs> เอาหนึ่งเนี่ย มา ลบสองเท่ากับเก้า ศูนย์หนึ่งตัวนี้เท่ากับเด่นก็คือตัวนี้ ถูกไหมก็ตัวนี้ สอง สามนะครับเราเจ็ดมาใส่ก็เป็นเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสามกันตัวนี้เป็นเจ็ดเจ็ดใช่ไหม อ่ะ เรามาดูซิว่ามันเข้ากี่รอบ มันเข้ากี่ตัว สำหรับเจ็ดแต่คือเด่นพิมพ์ให้ไปทั้งหมดสองตัวไงใช่ปะ เพราะฉะนั้นเราเอาเจ็ดมาคิดด้วย ก็เจ็ด เจ็ดลบสองเป็น ห้า หก เจ็ดเป็นเด่นเป็นเด่นถูกไหม แปดเก้านะครับ เท่ากับ เด่นหนึ่งเด่นอันนี้เราเจ็ดมาคิดแล้วเอายกหนึ่งมาเลย หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับ อ๋อพิมพ์เจอแล้วล่ะสามตัว ก็วินวินวินจากหนึ่งมันเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองสามใช่ไหม ก็ไอเอาแถวเนี้ยที่คิดได้จากหนึ่งอะมาวินกัน มันก็จะได้เท่ากับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามใช่ไหมเก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามใช่ไหมครับแล้วก็เป็นศูนย์หนึ่งเนาะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามนะศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามใช่ไหมครับอ่ะต่อหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสอง and หนึ่งสาม แล้วก็สองสาม สองสามเนาะใส่กับเจ็ด เท่ากับ มีศูนย์สามไหมเจ็ดศูนย์สามอ่ะ สามตัวแตก ถูกไปเลย นะครับก็เนี่ยคิดประมาณนี้แหละ อ่ะมาดูรอบล่าสุดกันดีกว่าเนาะขอเปลี่ยนอนุญาตเปลี่ยนแผ่นนะ เด่นของเราได้อะไรนะ ห้าขีดสามเนาะพิมพ์ขออนุญาตเอาตัวนี้สามมาคิดเป็นวินก่อน ได้เท่ากับ หนึ่งสอง สามวินนะ สี่ห้านะครับแล้วก็ห้าวินเนี่ยมันมีตัวอะไรมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกมาก่อนเป็นหนึ่งสอง หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็ สองสองไม่เอาเอาเป็นสองสามเลยสองสี่สองห้า ก็สามสี่สามห้า แล้วก็สี่ห้า นะครับ อันนี้ ใส่กับ ห้า นะ เพราะอันนี้มันคือชุดของสามถูกไหม มาดูอีกที อ่า เดี๋ยวพิมพ์ตัดให้นะแป๊บนึงนะ ก็เป็นสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด หกเจ็ด แต่เด่นของเรามันคือห้ากับสามตัวไหนที่ชุดสามที่จะต้องไปใส่อ่ะ พิมพ์ว่าตัวที่มันไม่มีห้าเนาะ มันต้องเป็นตัวนี้ถ้าจะเป็นสามตัวเนาะ พิมพ์ว่าต้องตัดตัวนี้ออกไป ตัวนี้มันเป็นเด่นแล้วเนี่ยแถวนี้มันเป็นเด่นแล้วพิมพ์ไม่พิมพ์ไม่เอา ตัวนี้มีห้าตัวนี้มีห้า มีห้า มันก็จะเหลือแค่นี้ใช่ไหม ก็จะเป็น แล้วก็ นะครับ อืมน่ะเหลือแค่นี้ อ่ะมาดูตัวนี้ต่อ สามมันเป็นเด่นเราตัดตัวที่มีสามออก ห้าด้วยพอห้าเป็นเด่นของเขาตัวเขาเองก็จะเหลืออยู่ที่เท่านี้นี้นี้ใช่ไหม ก็จะเป็นเหลือแค่ ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสี่ นะครับแล้วก็ ห้าสองสี่นะครับเหลือแค่นี้ นะ แล้วเดี๋ยวขอกันตัวที่ซ้ำหน่อย ถ้าพี่น้องหรือว่าพี่น้องเลขคี่ เขามาเนี่ย อืม พิมพ์ว่าตัวนี้มันหายไป อืมอ่ะลืมเขียนสองตัวให้ สองตัวนะครับ สองตัวจะมี ห้าสามไม่เอาเนาะห้าสามเป็นเด่นห้าสี่ ห้าห้าเนี่ยกันสองห้า นะครับแล้วก็ห้าหก ไม่ใช่ละผิด ห้าหกไม่ใช่เป็นห้าสองห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสองมีแล้วเนาะห้าสอง สองตัวจะเป็นแค่นี้นะครับ เนาะ สองตัวสำหรับสาม ก็จะมี สามสี่ สามสามกันสองสาม สามสองสองสาม สามหกและก็สามเจ็ดนะครับ เนาะ แต่พิมพ์ว่าเนี่ยชุดนี้น่าจะมาแล้วล่ะ ส่วนสองตัวนะครับ มีตัวนี้ กับตัวนี้ แล้วก็สำหรับสาม พิมพ์ลงให้นะ ประมาณนี้นะครับ ก็เข้าหมด เนาะ เนาะ เข้าหมดเนาะ ห้าชุดก็ไม่ไม่เยอะแล้วนะพิมพ์ว่า ครั้งที่แล้วมี สามศูนย์เจ็ด จะมี ศูนย์ขีดเจ็ดมาหนึ่งตัว ตัวไหนที่มีเจ็ดใส่ไปเลยครับ